สวัสดีจ้าพี่น้อง เข้าป่าจ้า อันแขนกะยังเจ็บๆอยู่ละจ้า แต่กะอดใจบ่ได้จ้า ขัดหัวเข่านำจ้าพี่น้อง ปีนภูเขาหลายจ้าพี่น้อง มาจ้าพี่น้องเย้าก็ได้เห็ดไปแน่แล้วล่ะจ้า เก็บมานำทาง ได้เห็ดอันเผิ้งดอกสีเก๋าลัคจ้าพี่น้อง หลายดอกอยู่พ้อไว้ พ้ออยู่นี่จ้า หลายดอกอยู่มาเก็บนำกันจ้า เห็ดหยังบุจ้าพี่น้อง เห็ดเผิ้งเหลือง เห็ดเผิ้งเหลืองจ้าพี่น้อง ทันได้ใส่ถุงมือ เป็นเห็ดเผิ้งขมเหลือง เห็ดเผิ้งขม ออกหวานหวานขมขมจักหน่อยนั่นจ้า กินได้อยู่มันบ่เบื่อ แต่มันขมมันบ่มีผู้ใดเก็บกินซื่อๆจ้าพี่น้อง เห็ดหยังนี่ บ่แม่น นี่จ้ะพี่น้อง โอ้ย เน่าเป็นราจ้ะพี่น้องจ้า เอาดอกนี่ลองเบิ่งจ้ะ พ้อหลายดอกข้างเน่าเบิดเนาะ นี่จะเอาได้อยู่จ้ะ ทั้งพุ่นก็คือจังดอกใหญ่ดอกบานแท้พี่น้อง เนี่ย คงสิเอาบ่ได้แล้ว ไปจ้ะพี่น้องหาอีกจ้ะ นี่จ้ะพี่น้องเป็นครึ้มฟ้าครึ้มฝน ฝนกะสิตกจ้ะ เขาเจ้าประกาศว่า พายุกระจายเป็นบางแห่งเพิ่นว่า แต่ว่าก็มีลมแฮงอยู่จ้ะพี่น้อง ลมแฮง แล้วก็อดใจบ่ได้ก็มา อย่างหน่อยๆจักคราวหนึ่งก็ดีใจได้จ้ะ <laughs> มึงเห็ดแครอทมันเฒ่าจ้ะพี่น้อง เห็นว่าสองดอกกัน เฒ่าแล้ว ไปย่างต่อจ้ะ นี่จ้ะพี่น้องดอกหนึ่งจ้ะ เอาได้บ่วุล่ะ เอาได้อยู่จ้ะพี่น้อง โอ้ย ขา ขาบ่งามจ้ะ บ่เอา เอาได้บ่น้อพี่น้องเอ้ย โอ้ย เอาได้อยู่จ้ะพี่น้อง ได้อยู่จ้า เหลือง <laughs> เหลืองหลายเติบ หนอนนำจ้ะพี่น้อง เห็นบ่จ้ะ มีหอดหนอน จ้ะพี่น้อง อันหนึ่งตุมุอยู่จ้ะพี่น้อง ไปเบิ่งนำกันจ้ะ เห็ดตุมุอยู่วันนี้แม่อันดิน ดินเห็ดผู้ยู่อยู่ เฮ้ย โอ้ยงามจ้ะพี่น้อง ท่านได้มีแมงจอจักหม่องเลย อืม สุดท้ายเราก็เจอสวย มื้อนั้นเย้าบ่ได้เห็ดนะนะพี่น้อง มองนึงอีกจะเป็นบิน เป็นพ่องพะวออยู่หันเป็นพ่องพ่องค่ะพี่น้องไปเบิ่งอีกกัน นี่จ้ะพี่น้องเป็นพ่องพ่องเป็นพ่องพ่องว้ายพี่น้องแม่นอีหลีจ้ะเป็นพ่องพ่อง เนี่ย เป็นพ่องพ่องโรซี่นั่งลงนี่ดอกอุ้ยดอกนี้เอาได้บ่เนาะมีขาให้เอาบ่พี่น้อง โอ้ย บ่เอาดอก ฮะพี่น้องเป็นเดี๋ยวเย้านั่งก่อนเด้อจ้ะเด้อ นั่งก่อนนั่งก่อนโอ้ย นั่ง โอ้ยนี่พี่น้องมองนึงเป็นพ่องๆจ้ะพี่น้อง ถมก่อนเนี่ยจ้ะพี่น้อง เป็นพ่องๆมองนึง โอ้ยแต่ว่าเน่าแล้ว นั่งขาหนีบก่อนจ้ะพี่น้อง เอาโดเซียอยู่ซื่อๆวังกันนะ สิดมไปยังเดี๋ยวนี้ งาม ยังงามอยู่จ้ะพี่น้อง นั่งพับเพียบหนีไปย่างดีได้เนี่ยจ้ะพี่น้อง นั่งพับเพียบหนีบขากล่องไปย่างดี นี่จ้า ช่วงนี้คนตกงานจ้ะพี่น้อง คนตกงานหลายล่ะเขาเจ้าก็เข้าป่าหลายจ้ะพี่น้อง เห็ดมันก็เลย หน่อยก็คนจ้ะ คนมันหลายก็เห็ดจ้ะพี่น้องได้หลายแล้วก็ได้จ้ะ อันกระดาษขาดเครื่อง ขอบว่า อันเฝ้าแล้วนะจ้ะพี่น้อง กระดาษขาดเครื่องก็เลยเดี๋ยวใส่ในกระเป๋าซ้ำไปย่างต่อจ้ะพี่น้องห้อยคนมากกะยังหลอดตาเข้าเจ้าอยู่จ้ะพี่น้องตัดขาใหม่ๆหนึ่งกะหลอดตาเข้าเจ้าอยู่จ้ะ คู่แฝด คู่แฝดสยาม โอ้ย ช่วงนี้คือว่านะจ๊ะพี่น้องคนตกงานหลาย ในเมืองดีเกนเบือกบวกกับมาพี่ได้จะมาเก็บเห็ดอยู่ป่า ป่าทางยาวจ้ะ เพราะว่าเพิ่นไปอีกอันหนึงอีกป่าหนึ่งมันอยู่ไกลได้จ้ะพี่น้อง พูดไปทางข้ามทางหยังมันไกลเออโอ้ยยุ่งไหม ไกลจ้ะ โอ้ยโรซี่ นั่งล่องเลยนะลูกเอ้ยสิยางบนถีบบนแดนไหล มันของกระตาเห็นอยู่บ่เดี๋ยวนี้ ดอกน้อยๆมันจะพี่น้องนี่ เอาได้บ่ มีหม่องเอาบ่ ห้อยตัดขาใหม่โอ้ย เม็ดหลายคนก็ได้แต่มาแต่เศร้าคัก แล้วก็ว่าเย้าเศร้าแล้วนะ นี่จ้ะพี่น้องดอกหนึ่งจ้า ตาทั้งเทียเลียวหาแต่เห็ดกะ เอ้า ดอกหลุด พี่น้อง เอาได้บ่ล่ะ แง่พี่น้องเอาบ่ได้ มันเกิดแปลนโพดละสองดอกนี่เด้ ได้บ่ ปีนเขาได้จ้ะนี่ เศร้าแหบๆนั่นทางปุ่นดอกหนึ่งแม่นบ่ เห็ดแดง เห็ดแดงเห็ดแดง เบิ่งพี่น้องห้อยหมูป่ามันมาดุดใหม่ๆเลยเนี่ย ดู แต่มันหลายโพดหลายโพดสหมูป่าเนี่ย ปีนเขาอีกก้อนจ้ะพี่น้องท่าน ปีนขึ้นไปอีกจ้ะ เพราะว่าถังเทิงมันเคยออกอยู่จ้ะ ก็ได้ยังสิปีนมาเบิ่ง บ่รู้ว่าสิมีบ่มี บ่ออกจ้ะพี่น้อง บ่ออกไป ไปต่อจ้ะ พี่น้องเย้าพ่อดอกหนึ่งอยู่เทิงโพน ดอกหนึ่งอยู่เทิงโพน เอาได้บ่ ดอกหนึ่ง โอ้ยสวัสดีปีนมาได้เนาะพี่น้อง นี่จ้ะ ดอกหนึ่งทั้งโพน นี่ได้แล้วจ้าพี่น้อง โพน ลงไปก่อนจ้ะพี่น้องโอ้ยตายตายตก ตก จ้ะลงไปก่อนเด้อจ้ะเด้อ เทิงโพนข้างหนทางจ้ะพี่น้อง เทิงโพนข้างหนทาง เดี๋ยวเด้อจ้ะเด้อ เทิงโพนอยู่ข้างหนทางดอกบักไงพี่น้องเลย ปาดพุดะ พุดะพี่น้อง อุ้ย แต่ว่ามันจะเป็นยังไง เบิ่งก่อนเนาะจ้ะว่าสิเป็นจังใด สิเอาได้บ่ ขามัน นี่ค่ะพี่น้องเห็นบ่นอนจอเนี่ย นอนใหญ่ไว้ๆได้จ้ะพี่น้อง เห็นนะเพิ่นอยู่ในดอกจังซี่นะ ไปฮอดบ้านนี่โตบักใหญ่ตายำหยาบออกมาได้เฮาจังสิบ่เหลียวเห็นได้จ้ะ เบิ่งแน่โอ้ยเห็นจงให้ดอกใหญ่แน่มันก็เป็นจังซี่จ้ะพี่น้องเนี่ย เอาบ่ได้ เอาบ่ได้เบิดเห็นบ่ขามัน ไปต่อจ้ะพี่น้องเห็ดมาโรเน่น้ำมันข้างทางจ้ะพี่น้อง มาโรเน่หรือเห็ดหยังล่ะเห็ดเผิงหวานจ้ะพี่น้อง บ่แม่นมาโรเน่จ้ะ ดอกมันน้อยคือกันซื่อๆ <laughs> โอ้แต่ว่าขา ขาได้จ้ะพี่น้องแต่ว่าขาส้มแห้งๆจ้ะ มันแห้งแล้วจ้ะพี่น้อง จ้ะ ดอกมัน เบิ่งเห็ดทานจ้ะพี่น้องอยู่ใกล้ๆกัน นี่จ้ะพี่น้องเห็ดทาน โอ้ยมึงเนี่ย พี่น้องจังซี่ล่ะจ้ะเห็ดทานเอาเอาบ่ค่อยได้จ้ะน้ำนี่จักเป็นจังได เน่าเบิด โอ้ตายตายกิ่งลงนั่น กิ่งโอ้ย พี่น้อง เอาได้อยู่บ่ล่ะนี่ เอาจ้ะ ได้อยู่จ้ะพี่น้อง เห็ดทาน เห็ดทานมันบ่ค่อยได้จ้ะพี่น้องมัน เท่าเบิด ไปต่อจ้ะ นำทางคือเก่าจ้ะพี่น้อง เห็ดเผิงดอกสีเก๋าลัคจ้ะพี่น้องเอาอีหยังนี่ ขาเห็ด <laughs> เผิงดอกสีเก๋าลัค เฮ้ย งามจ้ะพี่น้อง ถือกินไปหน่อยหนึ่งดอกมัน ไปต่อจ้ะ นี่จ้ะพี่น้องดอกหนึ่ง โอ้ย คือเอายากแท้พี่น้อง นั่นหักซ้ำ งาอันหักไม่ทมมันพี่น้อง โอ้ย เบิ่งแหน่ ก็เลยได้หน่อยๆหนึ่งดอกบักงามขาตันๆ แม่จ้ะพี่น้อง โพดเนาะ นี่จ้ะพี่น้องดอกหนึ่ง นี่อีกบ่ <laughs> บอกหนึ่งสุฟังพี่น้อง ที่กระเลิงหน่อยมันแลน อ้อมหน้าอ้อมหลังไหล เสือกมันหลอกของขายาวเนาะ พอที่นี่ยาวก็ ทก ทกขาก็หลังใช่ไหมคะพี่น้อง ส่วนน้องก็ไปเตาะดังลูกไส้ดังตับหลด <laughs> มันกระเตือนเนาะ มันกระเตือนของคนที่บ่ได้เฮ็ดผิดอีหยังหั่นนะพี่น้อง คือจะไปแตะข้างกระไตควายว่าสิว่าหั่นนะพี่น้องจ้า โอ้ยยาวก็ได้เฮ็ดตัวคักเนาะ ขอบน้ำอีกกระเลิงหน่อยขี้มึนนี่นะ ไปทอข้างกระต่ายลูกไส้ดังทับรถ มึนเว้ย เนาะพี่น้องเอ้ย ดอกนี่โอ้ยพี่น้องเบิ่งแน่ กินคักกินแน่พูดอะ โอ้ยเนาะ แต่มันกินโพดกินเหลืออันห่อทางใต้ก็เป็นกุจจีกินพี่น้อง ขากระตันนี่ดีเบิ่งดูล่ะ เสียดายเนาะ อันนี้เด้ บ่มี ไปต่อจ้ะ ให้เบิ่งไกลๆพี่น้องเบิ่งห้อยหมูป่ามันดุด ดุดมุนคักมุนแน่ ปกติออกหลายหลายพี่น้องเฮ็ดหมู่นี้นะ ยาบ่จมยาก็อยากจมพี่น้องเอ้ย แต่มันเลี้ยงโพดเลี้ยงเหลีย เลี้ยงทำลายป่าคัก ตัดต้นไม้ก็ทำลายป่าเพราะแห้ง ยันแต่บ่ได้ขาย <laughs> ไม่แพงก็ท้องผุนได้จ้ะอยู่นี่ ไม่แพง ซ้ำท้องผุนได้นี่เด้อพี่น้องเด้อ <laughs> นี่จ้ะ ขี้ไล่ปันได้ก็ได้เอาพี่น้องเอ้ย เฮ็ดอึดคักปีนี้ บ่คือคู่ปีเลยพี่น้อง คู่ปีเฮ็ดบ่ได้อึดปานนี้ พาเอื้อยเพิ่นมาเก็บเห็ดกับจนเพิ่นยอม เฮ็ดอึดแม่จ้ะเบิ่งปีกายนี่มองนี่ตั้งเสีย มองหมูดุดนี่แม่ปีกายบ่มีหมูดุดได้ค่ะมองนี่ น้ำตั้งเสีย น้ำตั้งเสียหมูดุดเนี่ย มึงดู บ่มีหอดเฮ็ด ดุดสู่หม่อง ดุดโพดดุดเหลือ เฮ้ย เฮ็ดก็เศร้าออกไปเลยพี่น้อง ฝนฟ้าอากาศปีนี้จ้ะ กระตกกับพ่อไข่แน่ได้ล่ะเห็นว่ามันตกหน่อยๆก็ได้ มันต้องตกดูแม่จ้ะพี่น้องตกบ่เที่ยหลายแต่ก็ตกอยู่พ่อหน่อยเด้อ น้ำทางจังเสีย มันบ่ได้ออกหน่อยพี่น้อง เฮ็ดปีนี้เก็บเก็บมีแต่เห็ดดอกแกจอย บ่มีดอกอ้วนอ้วนตุปุใหญ่ๆคือจังปีกายนี่เลย ปีกายนี่ดอกจุ่มๆมันน่ะ สามสี่ดอกเต็มกระตาแล้ว อันนี้ละ ร้อยก็ดอกยังบ่ได้เต็มกระตาอยู่ ป่ะจ้ะพี่น้อง ถ่ายให้เบิ่งซื้อดอกจ้าเว้าสู่ฟัง ป่ะจ้ะ เฮ็ดอันนี้เจ้าบ่ได้ถอนไว้เด้อจ้ะพี่น้องเด้อ บ่ได้ถอนไว้บ่รู้ว่าอีหยังมาถอนไว้ว่าคนมาถอนไว้บ่พี่น้อง ดอกงามงาม เบิ่ง หรือว่าเขาเจ้าเห็นว่ามันอยู่ใกล้เห็ดเบื่อบ่ เขาเจ้าเลยบ่เอาพี่น้องเบิ่ง ดอกงามคักแข็งแกงแดงแม่เบ้พี่น้องแม่ โอ้ขามันเน่าบ่เขาเจ้าบ่เอา ขามันเน่าจ้ะพี่น้อง เขาเจ้าคือสิรู้ว่าขาเน่าเขาเจ้าบ่ได้ปาดเบิ่งคือเฮา นั่นล่ะพี่น้องดอกงามเลย เขาเจ็บเขากระตาตัว จงไว้เฮ็ดหยังเนาะพี่น้องไปต่อจ้ะ อ้าว คือบ่ดับ แห้งคักพี่น้องเอ้ย แห้งคักแห้งแน่ โอ้ย ปีนี้ได้เก็บเห็ดบ่ม่วน เลย กูปีม่วนอยู่ผู้เดียว เขาเจ้าเก็บหลายคนเขาเจ้าก็ยังได้ กูปี เออเออเออ ปีนี้เบิ่งแหน่พี่น้องเฮ็ดแหน่ ดอกซ้ำนี่ก็เท่าล่ะ นี่จ้ะพี่น้องดอกหนึ่ง แหน่พี่น้อง ดอกเห็ด พี่น้อง เอาได้บ่บุ แต่ว่าขางามงามขายาวงามงามแต่ว่ากะเป็นแมง เป็นแมงขาสวยขายาวสวย จ้ะพี่น้อง นี่จ้า ลุ้นกันจ้ะพี่น้องว่ามันอีหยังนี่ อ้าพี่น้อง เห็ดผึ้งหวาน เห็ดผึ้งหวาน ดินแตกผู้อยู่เลย โอ้ย ขอนั่งสำบายก่อนเด้อตาเด้อ นั่งตัดขาเห็ดแบบสำบายสำบายก่อนจ้ะ ขี้ดินหลาย มีแต่ขี้ดิน โอ้ย <laughs> มันมันแตงยากพี่น้อง เหลืองตัดออก โอ้ยจ้ะพี่น้องงาม ดอกนี้สวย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  สวยจ้า พี่น้อง ดอกนี่ดอกนี่สงสัยลืมกดเนาะจ้ะพี่น้องเนาะสงสัยว่า สงสัยลืมกดจ้ะ <laughs> ดอกงามๆบัดลืมกดซะเอา บ่เป็นหยังจ้ะ ดอกงามก็ลืมกดกะซ้ำมัน คลิปจังค่อยสิบ่ได้ยาว โอ้ยทากแม่ ถ้าว่าขาตันดีอยู่ได้ล่ะ พูดนะ จ้ะพี่น้อง สองดอกนี้เอาจ้ะพี่น้อง นี่ เสียงหมูป่า เสียงหมูป่าจ้ะพี่น้อง จ้า เอาได้บ่ มาโรเน่เนี่ย คือทรงสีเถาๆพี่น้อง แต่ว่าอัน นี่ดอกมันคือจัง ใสดีแท้ จ้ะพี่น้อง เห็ดเผิงดอกสีเก๋าลักปีนี้หายากแท้พี่น้องเอ้ย เห็ดแสบนี่เนี่ย เบิ่งค่ะพี่น้อง ปีกายนี่บ่แม่นมันหนอเฮ้ยพี่น้องเอ้ย ปีกายนี่ออกหลายปีก่อนนี่ก็ออกหลาย หาเบิ่งอีกก่อนจ้ะ เอาได้บ่นี่ เฮ้ย โอ้ยพี่น้องเห็ดหยังนี่ เห็ดเพิงเดี๋ยวซิมมึงก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เพื่อความมั่นใจ เห็ดผึ้งขมจ้ะพี่น้อง ผึ้งขมผึ้งขม เอาได้บ่ล่ะพี่น้อง ทรงนั่งคือเถ่าคักแท้ <laughs> ขาก็เอาได้บ่ล่ะจ้ะ โอ้ย โอ้ยพี่น้องขาโปงโปง ขาโปงแต่ว่ามันบ่มีหนอนได้ล่ะ นี่ โอ้ยเนาะ สมาแห้งมาแรงเนาะฝนสิตกกับบ่ตกพี่น้องเอ้ย ข่าวกรมอุตุก็บอกว่าฝนฝนจะกระจายเป็นแห่งๆเพิ่นว่า แห่งๆ <laughs> พี่น้อง นี่จ้าเอาพี่น้อง <laughs> โอ้ยตาเลี้ยวหาตาเห็ดหลายก็ลืมเบิ่งกล่อง โอ้ยขอโทษขออภัยหลายๆเด้อจ้ะพี่น้องเด้ออย่าจมอย่าด่าเจ้าเด้อ ไปต่อจ้าพี่น้องหอดทางเมื่อละจ้า เออนี่แหละจ้ะพี่น้องได้ก็ได้ มีแต่ดอกเทาๆ <laughs> ดอกเถาไล่ก็ดอกงามจ้ะพี่น้อง แห้งคักถ่ายฝนตกซาทุกฝนตกแห้งๆนะแม่เนาะ ตกแห้งๆได้เก็บเห็ดรอบสุดท้ายของปี นอกจากพี่น้อง จ้ะ ก็พ้อกันคลิปใหม่จ้ะพี่น้องได้ซ้ำนี่ละจ้าบ่เต็มตาดอกจ้า ไปค่ะพี่น้อง พ้อกันคลิปใหม่จ้าบ๊ายบายจ้า เอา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  หนัว